เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดๆนะครับว่าผมจะช่วยเมียผมได้ไหมครับคุณพี่นะครับประมาณนี้อันนี้เมียนะพี่อันนี้โจรนะครับ ระยะอยู่ประมาณสัก10 เมตรนะครับผมถ่ายทำอยู่หลังบ้านพอดีมุมนี้ก็เป็นมุมใหม่ๆหน่อยยังไม่ได้รีวิวนะครับ พอดีด้านหน้ามันเสียงดังเขาทำงานกัน ระยะผมยิงอยู่ประมาณ10 เมตรนะครับแล้วก็ผมมีปืนตัวนี้ที่ผมจะมาโปรนะครับตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับคุณพี่ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอากำคอเรียบๆเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะฮะ ส่วนเรื่องข้อมูลก็คือเป็นไม้ประดู่ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุดแล้วนะครับแล้วก็ติดด้วยเลเซอร์ผมมีเลเซอร์แสงแดงแสงเขียวตอนนี้ติดแสงเขียวจะมียางแบบนี้นะครับแถมเพิ่มให้1ชุดมีลูกกระสุนจะเป็น9มิลมันจะเอาอยู่ครับพี่ถ้าเป็น8มิลมันจะคมมันจะเอาไม่ค่อยอยู่ครับมันจะทะลุมันจะซอดแล้วกัน จะมียางแบบนี้ติดเรียบร้อยให้นะฮะ ผมอัปเดตตัวใหม่ในเมืองไทยยังไม่มีนะครับที่นี่ผมจะเป็นตัวนี้นะพี่เห็นไหมฮะตัวง่ามนะครับ ไม่กระดุกกระดิกนะครับพี่แต่ว่าลื่นลื่นแบบหนึบๆแล้วกันเหยียบลงไปเนี่ยเวลาเหยียบต่างๆมันจะไม่มีเสียงดังแกรกๆเหมือนเดิมนะฮะส่วนตัวทั่วๆไปนะครับอันดับแรกเลยมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้ถือว่าฟิตสุดแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นๆอะไรต่างๆมันจะหนักกว่านี้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะหมายถึงว่าความแม่นนั่นแหละพี่นะฮะจะดูอะไรก็ทำเซฟกันลั่นให้เรียบร้อย ไปลุ้นกันเลยพี่ว่าผมจะช่วยเมียผมได้ไหมครับบรรยากาศ เอาขำๆพี่คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอถอยมาตั้งกล้องก่อน นะฮะ เอาเลยเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะขอดึงตัวนี้ก่อนนะฮะ อาจจะขยับนิดนึงนะครับ ถ่ายทำวันนี้วันที่25นะครับ โอเคฟึบได้เรียบร้อยนะครับ หนีบละ ตั้งก่อน เดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยเมียผมได้ไหมไปลุ้นด้วยกันนะครับส่วนเรื่องราคาโปรอะไรต่างๆเดี๋ยวผมพายิงเสร็จผมจะยิงสัก10นัดก็พอนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะครับเอาประมาณ10ไหมเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยผมมีลูกอยู่ประมาณนี้นะฮะเป็นลูก9มิลแถมให้100นัด ก็ระยะยิงก็ โอเคอยู่ประมาณ10เมตรพอดีพอดีก็ระยะเหมือนเราอยู่หาอยู่หากินนะครับ โอเคตัวง่ามนะครับเป็นอย่างนี้เลยฟิตเปี้ยนะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะหน้าที่ลูกค้าถ้าเกิดเรามีปืนชุดนี้นะครับเรามีอุปกรณ์ช่วยเล็งจะมีกล้องหรือว่าเรามีเลเซอร์นะครับให้เราใส่ลูกแบบนี้เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ลูก9มิลเสร็จแล้วก็ดึงมาแบบนี้ เอามาสวมเข้าไกแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบ นะ ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับโอเค เสร็จแล้วเราก็ตั้งเลเซอร์แบบนี้เห็นไหมเลเซอร์ เรายิงไปก่อนแล้วก็ตั้งเลเซอร์ตัวนี้ให้มันไปตรงกับลูกปืนระยะที่เรายิงก็เอาประมาณ10เมตรเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยิงโจรก่อนนะท่านพี่เดี๋ยวไปดู10นัดกัน นะครับ ยังเอาไม่อยู่นะฮะพี่เดี๋ยวจะยิงไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆมันก็เอาไว้เป็นงานสนุกสนานดีเอาไว้เป็นการกีฬาในบ้านนะครับอาจจะมีเด็กๆอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะเป็นลูกแก้วก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่แว่นตาป้องกันอะไรต่างๆก็ดีนะฮะ นะครับ1 นัด2 นัดนะครับใส่3 นัด ความแรงนะครับจริงๆที่ผมทำให้ก็ถือว่าแรงอยู่สุดน่าจะประมาณสัก 95% ได้ของตัวปืนตัวนี้นะครับ ไปแล้วนะฮะหลายนัดแล้วนะฮะพี่3ละ ถ้าเราไปให้มันแรงมากกว่านี้มันก็ยังแรงได้อีกนะฮะ แรงมากกว่านี้ก็คือเราก็ไปตึงยางตัวนี้เข้าไปอีกไล่ลูกปืนเข้าไปอีกเรื่อยๆมันก็จะตึงก็จะสั้นลงเท่านั้นเอง การยิงตัวนี้นะมันดีหน่อยก็คืออย่างเงี้ยฮะเรายิงแบบนี้ก็ได้นะครับสมมติมันยิงแบบนี้ปกติ นะครับ เนี่ยฮะประมาณนี้นะฮะเล็ง ข้อดีคือเรามองสองตาเราไม่ต้องหลับตาข้างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราใช้เลเซอร์นะครับเพราะปกติเราก็ต้องเล็งข้างหนึ่งอะเนาะนะฮะ เหยียบลงไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ยิงประมาณนี้ นะฮะ ประมาณนี้นะครับพี่นะครับ ส่วนเรื่องความแม่นนะฮะเราก็ไปจูให้มันตรงกันกับตัวลูกปืนเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์เป็นกล้องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับพี่นะฮะสนุกดี นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวยิงไปคุยไปก็เดี๋ยวผมพาไปดูตัวปืนนะครับที่ผมโปรว่าเป็นไงบ้างนะครับเสร็จแล้วของผมจะส่งวันต่อวันนะครับไม่ใช่งานสั่งทำคืองานมันจะมีเรียบร้อยมีออเดอร์อยู่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะฮะ น่าจะช่วยเมียได้ <laughs> ไปดูกันระยะก็ประมาณนี้โอเคใส่ลูกนะครับ นะฮะ ผมพยายามหลบเอาหลบลูกปืนหลบ นะฮะหลบเมียหน่อยนะฮะหวังจะให้มันโดนโจรทุกนัดนะครับน่าจะโดนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เหยียบนุ่มดีเสียงไม่ค่อยนะฮะ นะครับเสียงมันจะไม่เหมือนกับเหล็กที่มันถูกัน ใส่ลูกนะครับ แล้วก็ ลูกก็คือได้ตั้งแต่8มิลขึ้นไปถึง16มิล8มิลก็คือลูกปืนจักรยานนะครับตามร้านจักรยานเนี่ยมีวางขาย นะฮะเสร็จแล้ว16มิลก็คือลูกแก้วที่เราดีดกันตอนเด็กๆนะฮะหรือว่าลูกแก้วที่เขาแขวนขายต่างๆ4ลูกบาศก์อะไรประมาณนั้นนะฮะสมัยก่อนนะครับนั่นแหละคือ16มิล ก็ยิงได้นะฮะ โอเคได้นัดสุดท้ายนะฮะประมาณนี้นะครับน่าจะเอาอยู่แล้วล่ะ ส่วนเรื่องราคาโปรนะครับผมโปรตัวปืนเหลือ 1,500 นะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดลงตัวก็ถือว่าลงตัวสูงสุดแล้วนะพี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ คุณพี่ว่าไป ยิงมือเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเอง โอเคนะฮะ เอา คลิปนี้ก็คือ ไม่ได้ตัดแรงต่างก็เป็นคลิปสดๆเลยนะไปดูว่าผม จะช่วยเมียได้ไหมนะฮะ เฟิบเฟิบเฟิบบรรยากาศ ไปเลยฮะ ก็เป็นคลิปขำๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> โอ้ยมองไม่เห็นพี่นะครับ อันนี้โจรนะครับ โจรน่าจะรอดนะฮะ 100% นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเมียทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับพี่ตัวเลเซอร์เอา ก็ไปอยู่เรื่องมือเราด้วยอะไรด้วยประมาณนี้ผมก็ยิงก็อยู่บนเกาะกลุ่มก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โดยเฉลี่ยก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับ บางคลิปที่ผม ยิงดีๆอะไรต่างๆก็ถือว่าแม่นมากยิงไฟแช็กต่างๆเมื่อวานก็ถือว่าแม่นแล้วก็ยิงเป้านะครับ โดยรวมถือว่าแม่นครับพี่ตัวปืนนะครับ แล้วก็ถือว่าลงตัวดีไปดูบรรยากาศไป ว่าบรรยากาศในบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้ไปก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็จะมีลูกตัวนี้ให้1กล่องนะครับมีแถมให้แน่ๆนะครับ ตัวลูกกระสุนเป็น9มิลแล้วก็จะมียางอะไหล่ตัวนี้ให้นะฮะแล้วก็มีตัวปืนนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่าไปดูในบ้านไป ปึ๊บปึ๊บ โอเคมีอยู่ในบ้านค่อยๆไปก่อน เบอร์โทรเลยไม่ให้ลืม ตัวกำคอคุณพี่ลองดูว่าชอบตัวไหนนะ อันนี้ก็คือตัวไม้ประดู่กำคอล่องนิ้วใช้เครื่อง CNC ทำนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาตัวปืนจะเหมือนกันหมด ตัวเลเซอร์แยก 500 มีแท่นชาร์จให้ครบนะครับ แสงเขียว หรือจะเอาแสงแดงกลางคืนก็จะยิงดีหน่อยนะฮะ ลองเลือกดูไกปืนสแตนเลสนะครับ ชุดนี้มียางให้ 2 ชุด ตัวนี้โปร 1,500 นะครับ แล้วก็มีกำคอเรียบๆครับ เป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากำคอเรียบๆ ด้านบนอะไรต่างๆจะเหมือนกันหมดนะครับ ตัวนี้แตกต่างก็คือตัวติดด้วยกล้อง ถ้าเรายิงกลางวันเลยนะพี่ผมแนะนำก็คือใช้กล้อง red dot แบบนี้นะครับ เปิดปิดหมุนตัวนี้หมุนเหมือนเปิดขวดลองดูปึ๊บเห็นไหมแสงมันจะมีด้านนี้ก็จะเป็นแดงครับ ไปตั้งให้มันตรงกับลูกปืนครับ มันก็จะมีอย่างเงี้ย ซ้ายขวา ด้านบนก็ขึ้นลง ตัวปืนก่อนตัวปืนกำคอเรียบๆนะครับ ตัวนี้ 1,500 ไม้ประดู่นะครับ มีมือสอดทรงบีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทรงบีเป็นไม้เก่านะครับกับโดยปกติก็จะเป็นนี้ อันนี้ทรงบีราคาเดียวกัน ชุดบนชุดเดียวกันเหมือนกันหมดช่วงชักแรงต่างนะครับ ตัวง่ามก็จะเป็นตัวใหม่ อันนี้เป็นทรง C นะครับ อันนี้เป็นมือสอดตัว C ยาวโดยรวมก็ประมาณเมตร15 เซนนะครับ บางตัวก็ถึง 17 แล้วก็มีตัวท็อปขึ้นมาหน่อยเป็นไม้มะเกลือนะครับ ไม้มะเกลือมันจะเป็นไม้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะผมใช้ยูนิเทนลงนะฮะ อันนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆ น้ำหนักจะมากกว่าหน่อยเพราะว่าเนื้อมันจะตันไงไม่รู้ ประมาณ2โลนิดๆนะครับ2โล1นะครับ2โล1 2โล2ตัวนั้นอยู่ประมาณ2โลถ้าเป็นตัวไม้ประดู่ตัวนี้กำคอล่องนิ้วครับ อันนี้กำคอล่องนิ้วโปร 1,700 ไม้มะเกลือจะเป็น 1,700นะครับ ง่ามตัวใหม่ไกปืนสแตนเลส ตัวนี้เป็นทรง A นะฮะ อันนี้เป็นตัวมือสอด ทรงมือสอดตัว A แบบนี้นะครับ อันนี้โปร 1,700 แล้วก็ตัว B นะครับ ตัว B ประมาณนี้ ทรง B มันจะเรียวๆหน่อยทรง B นะครับ ก็เป็นไม้มะเกลือ ทรง C ครับ สั่งปุ๊บส่งวันต่อวันนะครับไม่ใช่งาน สั่งทำนะครับไม่ต้องมัดจำแรงต่างคุณพี่จะสั่งก็สั่งเลยนะมีบริการโอนแล้วก็มีบริการปลายทางให้เลือก ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดก็จะเป็นทรงเดียวกับตัวไม้ประดู่แต่ว่ามันจะเป็นไม้พยุงแก่น2ด้านโปรอยู่ 1,900 ถ้ามีแก่นด้านเดียวมีโปรอยู่ 1,700 นะครับอันนี้เป็นตัวไม้พยุงลองเลือกดูแล้วกัน โอเคเนี่ยฮะชุดนี้ก็รอใส่ง่ามอย่างเดียว อันนี้เป็นตัวปืนยิงปลานะครับก็ลองดูคลิปเป็นบางคลิปที่ผมลงเยอะค่อนข้างเยอะอยู่ สั่งปุ๊บส่งได้เลยนะพี่งานนะครับงานตัวนี้ก็รอง่ามนะครับงานที่เสร็จนู่นอยู่ในบ้าน เดี๋ยวผมเดินวนไปด้านนี้กันนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเบอร์โทรนะครับพี่ ประมาณนี้อันนี้บริการหลังบ้านนะครับ ด้านนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ พร้อมส่งหมดเลยพี่สั่งปุ๊บส่งเลยครับไม่ต้องกลัวนะฮะ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านแล้วก็ไปดูเรื่องเบอร์โทรที่เดินไปดูเป้าตะกี้นะครับพอดีลืมเอาเบอร์โทรมา โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คือหลังบ้านหน่อยนะครับฝากกดติดตามด้วยพี่นะครับผมเป็นงานครอบครัวก็คือเป็นงานในบ้านๆนี่แหละก็ทำไปพอได้ส่งนะครับพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงแม่ไปนะฮะอันนี้ก็สรุปก็คือ <laughs> โจรรอดนะครับพี่นะฮะโจรรอดนะครับ ไปดูเบอร์โทรกัน อันนี้เป็นตัวเบอร์โทรผมนะครับ จะโทรเบอร์บนเบอร์ล่างก็ได้นะครับจะทักไลน์เบอร์ไหนก็ได้นะครับไลน์ก็จะเป็นเบอร์ล่างก็จะติดง่ายกว่านะครับเพราะว่าเบอร์บนมันทำมานานแล้วไลน์ค่อนข้างที่จะเต็มแต่ก็ยังได้อยู่ โอเคนะฮะขอบพระคุณครับกับลูกค้าที่ติดตามรับชมก็คลิปนี้ก็ถือว่าโอเคนะขำๆนะยิงกันเล่นๆนะครับขอบพระคุณครับ